ต่อไปนะครับเราจะมาสาธิตระบบแจ้งเตือนอุบัติเหตุนะครับ หรือเรียกกันสั้นๆว่า TVIS ALERT นะครับ ซึ่งหลักการทำงานของระบบนี้นะครับ ก็คือ ตัวเมื่อผู้ใช้นะครับ เข้าใกล้จุดอุบัติเหตุแล้วเนี่ย ตัวระบบนะครับก็จะ แจ้งเตือนนะครับ อุบัติเหตุนั้นกลับมายังผู้ใช้ผ่านการโทรศัพท์นะครับ ซึ่งที่ทำได้ก็เพราะว่าในโทรศัพท์นะครับ ผู้ใช้ก็จะต้องทำการลงแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า TVIS ALERT นะครับ โดยแอปพลิเคชันนี้จะทำหน้าที่ในการส่งพิกัดนะครับ ไปยังที่เซิร์ฟเวอร์ เพื่อให้เซิร์ฟเวอร์ทำการตรวจสอบตำแหน่งว่าตำแหน่งของผู้ใช้กับตำแหน่งของอุบัติเหตุเนี่ยอยู่ ห่างไกลกันมากน้อยเพียงใดนะครับ เมื่อผู้ใช้เข้าใกล้จุดอุบัติเหตุใดแล้วเนี่ย ตัวระบบนะครับก็จะทำการ โทรแจ้งเตือนกลับมานะครับ แล้วในโทรศัพท์เนี่ยก็จะทำการตรวจสอบว่าถ้าเกิดว่าเป็นเบอร์ของระบบโทรกลับมาเนี่ยนะครับ ตัวโทรศัพท์ก็จะทำการรับสายอัตโนมัติ แล้วก็พร้อมกับเปิด speakerphone นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เมื่อถ้าผู้ใช้ทำการขับรถอยู่นะครับ ก็จะเพิ่มความสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ทำให้ผู้ใช้เนี่ยไม่ต้องละสายตามาที่ตัวโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาทดลองดูนะครับว่าระบบมันทำงานยังไงนะครับ ครับ นี่ก็คือแอปพลิเคชัน TVIS ALERT นะครับ โดยที่จะทำงานได้บน Android เวอร์ชัน 2.1 ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ามันมีความสามารถอะไรบ้างนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปที่แอปพลิเคชันนะครับ ภายในแอปพลิเคชันนะครับ ก็จะมีเมนูต่างๆนะครับ ให้เลือกดังนี้นะครับ ก็เริ่มจาก เปิดปิดการทำงานนะครับ แล้วก็เลือกว่าจะใช้ speakerphone หรือเปล่านะครับ ต่อมาก็คือใส่เบอร์โทรของเครื่องเรานะครับ เพื่อใช้เป็นหมายเลขโทรศัพท์ในการติดต่อกลับมานะครับ เมนูต่อมาคือสามารถที่จะเล่นเสียงซ้ำได้นะครับ ในกรณีที่ระบบโทรกลับมาแล้วนะครับ แล้วเราฟังไม่ทันนะครับ แล้วก็สามารถเลือกความถี่ในการส่งนะครับ ว่าเราจะส่งพิกัดทุกๆ กี่วินาทีนะครับ หรือกี่นาทีนะครับ แล้วก็ตัวโปรแกรม TVIS ALERT ของเรานะครับ สามารถดึงพิกัดได้นะครับจาก 3 วิธีการนะครับ ก็คือเลือกจาก GPS นะครับ หรือว่าเลือกจากพิกัดจาก อินเทอร์เน็ตนะครับ ก็คือ GPRS หรือ Wi-Fi นะครับ แล้วก็พิกัดจาก Cell Tower นะครับ และด้านล่างนะครับก็จะโชว์ พิกัดปัจจุบันนะครับ ที่ ระบบกำลังดึงได้อยู่นะครับ ต่อไปนะครับเราจะทดลองระบบ TVIS ALERT นะครับ โดยที่เราจะจำลองให้มีอุบัติเหตุนะครับ เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ระบบจะทำงานยังไงนะครับ เริ่มจากผมก็จะ จำลองเหตุการณ์ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ผมก็ได้สั่ง จำลองเหตุการณ์ขึ้นมาละนะครับ ที่บริเวณหน้าอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยนะครับ ทีนี้เมื่อผู้ใช้นะครับที่กำลัง เปิดระบบ TVIS ALERT อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมื่อระบบโทรเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ จะแจ้งเตือนลักษณะไหนนะครับ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นที่หน้าอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย กรุณาหลีกเลี่ยงเส้นทางที่เกี่ยวข้องและขับรถด้วยความระมัดระวัง